สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ ไส้สาคูไส้หมูนะคะ อันดับแรกเราก็มาผัดนะคะ ผัด สามเกลอก่อนนะคะ ก็มีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้หอมก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะก็ได้นะ ใส่นิดเดียวก็ได้เพราะว่ามันมีน้ำมันมีหมูอยู่นะคะ อันนี้เราก็เอาใส่หมูสับลงไปนะคะ ใส่หมูสับไป อันนี้คือ สูตรของเรานะคะ ไม่ได้สูตร ทำตามที่เรา ถนัดนะคะ ไม่ได้แบบ ทำตามคนอื่นนะคะ ก็ผัดนะคะ ผัดให้แห้งนะคะ ผัดให้แห้ง แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วแต่คนชอบนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะคะ ผัดลงไปนะคะ ผัดให้แห้ง ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้จนหอมนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปนะ ใส่หัวหอมไปหั่นลูกเต๋าหั่นฝอยนะคะ แล้วแต่เรา ชอบแบบไหนก็หั่นไปเลยนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็หั่นเป็นลูกเต๋าไปเลยนะ จะ มันจะเข้าไอ้นี่มากกว่านะเรากินอ่ะ มันจะได้แบบ ชิ้นเล็กๆนะคะ ผัดต่อไปนะคะ อันนี้เราก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือนะ ใส่เกลือเพราะว่า หัวไชเท้าที่เราทำเนี่ยที่เราซื้อมาน่ะ มันจะเป็นแบบหวานผสมเค็มนะ มันจะแบบรสหวานรสเค็ม แต่เค็มก็พอเราไปล้าง ก่อนที่เราจะมาทำหัวไชเท้านะ เราต้อง เอาไปล้างก่อนนะคะ ไปล้างก่อน นี่นะคะ แล้วก็ พอล้างเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอามาหั่นเป็นฝอยๆแบบนี้เลยนะ หั่นเป็นเล็กๆ เล็กๆนะคะ แล้วก็มาผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดไปนะคะ ผัดไปให้เข้ากัน ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาหั่นนะคะ มันมีแบบหัวไชเท้าที่แบบหวานแล้วก็เค็มนะคะ แต่อันนี้เราชอบเอาแบบหวานนะคะ แล้วเราก็ไปล้าง นี่คือเราก็ใส่ถั่วลงไปนะคะ ใส่ถั่วป่นก็ได้ ป่นเล็กๆน้อยๆก็ได้ แล้วแต่เราไม่ต้องป่นละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะคะ บางคนนะคะ ที่เขาทำอ่ะ บางคนเขาจะใส่น้ำตาลก่อนนะคะ แล้วก็ เราก็จะใส่ก่อนบ้างใส่หลังบ้างก็แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็ ผัดไปแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลเข้าไปนะ ใส่น้ำตาลแล้วแต่คนชอบนะคะชอบหวานมันคือทำสาคูไส้หมูเนี่ยมันจะต้องแบบหวานแล้วก็ เค็มคือกลมกล่อมนะคะหวานเค็มนิดนึงแล้วก็แบบมันต้องกลมกล่อมนะคะเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะไรประมาณนั้นนะ มันต้องแบบเข้มข้นกลมกล่อมนะคะถ้าไม่กลมกล่อมก็จะไม่อร่อยเนาะ นี่เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะผัดจนแห้งนะคะผัด บางคน ที่ถ้าเป็นบ้านเราเขาจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะแต่เราไม่มีน้ำตาลปี๊บไงเราก็เลยต้องใส่น้ำตาลทรายเนาะ นี่นะคะพอผัดได้แล้วก็จะเป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะคะต้องรอให้มันแห้งมันเย็นก่อนนะคะเราถึงจะมาปั้นเป็นก้อนนะ ปั้นเป็นก้อนแล้วเราก็จะได้สาคูที่ สวยงามนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ